สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วครับ เป็นประจำทุกวันนะครับผม มีสินค้าดีๆนะครับ เป็นเครื่องหยอดข้าวแปดแถว เอ่อแปดแถวสี่ถังนะครับ จานคู่นะครับ จานคู่รถนั่งขับ ใส่ได้ตั้งแต่สามสิบหกแรงขึ้นไปจนถึง เอ่อเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบแรงนะครับ ได้นะครับ สบายๆครับผม นี่ครับ รุ่นนี้หน้ากว้างหนึ่งเมตรแปดสิบนะครับ หน้ากว้างหนึ่งเมตรแปดสิบ ระหว่างขาจะอยู่ที่ยี่สิบห้าเซนนะครับ ตอนนี้ แปดแถวมีสี่ สี่เครื่องนะครับ ตอนนี้นี่ครับสี่เครื่อง จานเป็นแบบลูกปืนนะครับ จานคู่แบบลูกปืนครับผม จานแหวกนี่ครับ นี่ครับ สินค้าขายดีนะครับนี่ ถังข้าวก็ถังใหญ่นะครับ นี่ครับ ข้าวลงเป็นหลุมนะครับผม หลุมละประมาณหกถึงสิบเมตรนะครับ จะห่างประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้าเซนนะครับผม มีขาหลังกันทรุด สองขานะครับ มีจานขากันทรุดสองขานะครับนี่เห็นไหมครับ มุมนี้แล้วก็อีกมุมหนึ่งนะครับนี่ บางร้านจะมีแค่ชุดเดียวนะครับ ร้านเรามีสองชุดเลยครับ สินค้าขายดีนะครับ ทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วไทยครับ เก็บเงินปลายทาง ส่งได้นะครับ เครื่องหยอดข้าวตอนนี้กำลังหยอดกันเลยนะครับ ช่วงนี้ สามารถโทรสอบถามหรือว่าสั่งจองได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า ครับผม โทรมาได้ได้เลยนะครับ ส่งได้ทั่วไทยครับผม เก็บเงินปลายทางนะครับ ราคาก็อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ ตอนนี้เครื่องหยอดข้าวยังไม่รวมส่งนะครับ แบบจานลูกปืนนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ทางร้านจะทำคลิปดีๆมานำเสนอลูกค้าเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ